หมอหน่วยทราบไหมครับว่าช่องทางที่เชื้อ ASF เนี่ยจะเข้าฟาร์มเรามีกี่ช่องทางช่องทางไหนบ้าง
ไม่ทราบเลยครับพี่หมอว่าแต่มันมีช่องทางอะไรบ้างครับเนี่ย
ครับ มันมีการทำข้อมูลวิจัยมาแล้วนะครับว่าช่องทางที่เชื้อ ASF เข้าฟาร์มเนี่ยอันดับหนึ่งก็คือรถอันดับสองและสามก็คือคนและอุปกรณ์ สวัสดีครับกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับใน ASF The Series
ASF อีหยังวะ
ใน EP หก
SOP การจัดการเรื่องรถ
ผมหมอชาติ
ผมหมอหนุ่ยครับ ว่าแต่เจ้าเรื่องรถเนี่ยมันจะพาเชื้อ ASF เข้าฟาร์มได้ไงครับพี่หมอ
หมอหน่วยรู้ไหมฮะจริงๆแล้วเรื่องรถเนี่ยสำคัญมากเลยไม่ใช่แค่เชื้อ ASF นะฮะมันมีเชื้อโรคหลายๆอย่างเลยฮะที่มากับรถโดยเฉพาะรถขายรถจับหมูการป้องกันเรื่องรถนี่คือเป็นหัวใจที่สำคัญอันหนึ่งเหมือนกันในการป้องกันโรค ASF
แล้วถ้ามันสำคัญขนาดนั้นนะครับพี่หมอเราจะจัดการยังไงครับ
และต้องกำหนดขั้นตอนในการล้างรถและฆ่าเชื้อเรามีทั้งหมดสิบขั้นตอนก็คือหนึ่งเราต้องกำหนดจุดรับรถเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการทับซ้อนกันระหว่างรถเข้ากับรถออกรถที่เข้ามายังไม่มีการฆ่าเชื้อแต่รถที่ออกไปคือฆ่าเชื้อแล้วต้องไม่ทับซ้อนกัน step ที่สองนะฮะเราจะต้องล้างฆ่าเชื้อโดยการใช้น้ำสะอาดเนี่ยล้างเอาสิ่งสกปรกต่างๆออกให้หมดก่อนทั้งภายในภายนอกนะครับให้หมดขั้นตอนที่สามใช้สารชะล้างโฟมหรือผลิตภัณฑ์โฟมที่ผสมยาฆ่าเชื้อนะฮะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งภายในภายนอกทิ้งไว้หรืออาจจะขัดด้วยก็ได้แล้วก็ทิ้งไว้ตามระยะเวลาที่เจ้าของผลิตภัณฑ์นั้นแนะนำขั้นตอนที่สี่ใช้ High Pressure นะครับฉีดล้างโฟมออกให้หมดแล้วมาขั้นตอนที่ห้านะครับก็คือเราใช้น้ำเนี่ยฉีดล้างสิ่งสกปรกที่อยู่บนพื้นออกให้หมดขั้นตอนที่หกนะฮะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันคือทำให้รถนั้นแห้งโดยใช้ลมร้อนหรือทิ้งไว้กลางแดดก็ได้แต่ต้องมั่นใจว่าไม่ให้มีน้ำขังอยู่ในรถขั้นตอนที่เจ็ดตรวจสอบความสะอาดของรถถ้าไม่ผ่านนะครับต้องล้างใหม่จนถึงสะอาดถ้าทำให้รถแห้งเหมือนเดิมขั้นตอนที่แปดเป็นขั้นตอนของการใช้ยาฆ่าเชื้อฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อให้ทั่วทั้งภายในและภายนอกสำหรับห้องโดยสารก็แนะนำให้ใช้เป็นยาฆ่าเชื้อหรือไม่ก็โอโซนขั้นตอนที่เก้าทิ้งให้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยออกฤทธิ์ตาม contact time ที่ได้กำหนดไว้และขั้นตอนที่สิบเป็นขั้นตอนสุดท้ายคือใช้ยาฆ่าเชื้อฉีดล้างบริเวณพื้นที่ทำการล้างฆ่าเชื้อรถให้หมดให้มั่นใจว่าไม่เหลือเชื้อทิ้งไว้บริเวณพื้นหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อครบทั้งสิบขั้นตอนแล้วเป่าลมร้อนให้รถให้แห้งแล้วก็หลังจากนั้นคือทำการสวอปส่งตัวอย่างไปที่ห้องปฏิบัติการแล้วก็ยืนยันว่าไม่มีเชื้อ ASF และหลังจากนั้นนะครับหมอหน่วยถึงจะออกใบรับรองผลว่าปลอดเชื้อ ASF แล้วรถที่ผ่านการฆ่าเชื้อคันนั้นถึงจะเดินทางไปที่ฟาร์มได้
เยี่ยม เมื่อรถคันนั้นเดินทางมาถึงที่ฟาร์มแล้วเนี่ยต้องมีกรรมวิธีอะไรอีกบ้างครับ
เมื่อเดินทางมาถึงที่ฟาร์มแล้วเนี่ยนะฮะต้องมีการฆ่าเชื้ออีกหนึ่งรอบทั้งภายนอกและก็ภายในรถห้องโดยสารแล้วก็ทิ้งไว้ตาม contact time ที่กำหนดส่วนบุคคลนะฮะก็ต้องผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อบุคคลต่อซึ่งการจัดการเรื่องบุคคลนี้เดี๋ยวเราจะคุยทั้งต่อไปใน อี พี หน้าครับมนุ
เยี่ยม
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
Subscribe
ที่ไหนบ้างครับหมอหนุ่ย
Facebook YouTube Channel ไลน์ แอดของ VetProductsGroup
แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ
เจอกันครับ